คน ได้แล้ว ขายของเสร็จแล้วนะคะ แม่ลูกซนมาก พากันมาขโมยอะไรนะเขาเรียก
เนี่ยขโมยมาอยู่ข้างทาง
เออมาเก็บพีชอยู่ข้างทางคุณผู้ชมอุ้ยอร่อยอ่ะ
แล้วแม่สวยมากเขาสวยมากเลย สวยไหม
มาแกะไหม
อืม
ลองไหม
อยากชิมอันนั้นอ่ะ
เออ หวานแล้วเปรี้ยวนิดนึง เนาะ กรอบๆอ่ะ ขยะไหม อันนี้เป็นขยะก็แม่ เออสองแม่ลูกคักคัก วันนี้น้องฟ้าใสมาช่วยขายของนะคะ
เดินมาครับค่ะ
วันไหนฟ้าใสมาขายของขายดีดีเดี๋ยวลูกเด้
คุณแม่ เอาฉันชอบเอา
เออเอาวันนี้ไปใส่เลยปะ
เอาอันนี้ไม่อันนั้นเนี่ยเขาก็ดูออกเราไปเก็บอันนี้ไม่ดูไม่ออกดูเหมือนกับถือหมวก
อ๋อ ไม่ไม่เอาถุงสิ
เอาอันนี้
ไม่มันจะเต็มไงไม่ใช่อันที่มันมีอยู่นะลูกเอาไว้นี่
เราไม่ได้เอาเอาเยอะขนาดนั้นเราไม่ได้ตะกะ
เราจะเอาเยอะเอามาใส่ในถุงนี้ก่อนเออ อันนี้ก็เอาไปทิ้งข้างนอกสิ
ใครบอกให้เธอใส่เนี่ยนะ
ทุกคนเดี๋ยวไปเก็บอีกรอบเดี๋ยวพาไป
ไปกันค่ะใส่แมสด้วยเดี๋ยวเขาเห็นหน้า
กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
จะรู้ไหม
กุญแจรถอยู่ไหนแม่ไว้ในรถเนี่ย
จะรู้ไหม
ใส่แว่นตาดีกว่าจะได้ไม่อายเขา ใส่แว่นตาเขาจะได้ไม่รู้ว่าใครอุ้ยวิกกี้ไทยคิทเช่นเปลี่ยนเสื้อเอาเสื้อมา มีเสื้อไหม
อย่า
เดี๋ยวเขารู้ว่าอีวิกกี้ไทยคิทเช่นขโมยอีนี่ว่ะ
ไม่ได้ขโมย
เอาเสื้อในเสื้อเสื้อคลุมน้องมีไหม
ไม่มี
เออเอานี่ดีกว่า
มันร้อน
คุณผู้ชมเดี๋ยวเขารู้ว่าวิกกี้ไทยคิทเช่นขโมย <laughs> ขโมยพีชใส่เสื้อทับก่อน <laughs> ตลกอ่ะ เอ้ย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 
อ่า อ่า
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้ใส่ในกระเป๋าเสื้อด้วยมีกระเป๋าเสื้ออันใหญ่ใส่เลยไปไปไปขโมยพีชกันพอเราได้มาข้อนี้ไม่พอไปเอาอีกไป
มาจะถ่ายฉัน
เธอมาอยู่ตรงนี้ทางนั้นใส่คนเดียวใช่ ทุกคนตอนนี้ก็เดินมา ตรงที่ว่าแล้วเดี๋ยวจะพาให้ดู
โอ้ยโอ้ย โอ้ยร้อน มีแม่คน
อย่าให้เขาเห็นให้คนไปก่อนถ้าเป็น้เดินช้าๆเดินช้าๆให้คนไปก่อน
โอ ย โอ้ ย
เดินช้าๆ
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย
ให้เขาไปก่อนลูกไว้เขาเขายืนอยู่ตรงหน้าบ้านอ่ะใส่อย่าไปก่อนไปก่อนเดินไปก่อนแล้วค่อยกลับมาให้เขาไปก่อนถ้าเป็นเดิน
ไม่เอาฉันไม่เก็บเลย
อย่าเพิ่งใส่อย่าไปก่อนไม่งั้นเราเดินไม่ได้
เขาไม่ได้ปลูกแม่ ไปไหนอะ บ้านนี้เหมือนแบบป่าเลย
คนพะละ อ่าลูก ลูก พะละ เอ๊ะลูกเออเต็มเลยอ่ะ
เดินเข้าไปทางนั้น
อ๋อเหรอ เออเต็มเลย เก็บใส่หมวกสิ
เจ้าของบ้านจะมีหรือเปล่าแม่
ก็อยู่เป็นคนบอกเองว่าไม่มีเจ้าของบ้าน อ่าทุกคนเต็มเลยพะละ อันนั้นอันนั้นสุกหรอก เออแต่ข้างบนนั้นด้วยอะไร อ้ายคือดีแท้ลูกข่อย <laughs> เลือกแบบนี้แหละชอบ
ไปไป
ไหนไหนเนี่ยเอาอีกนี่เนี่ยเต็มเลย
มันไม่อยู่ด้วยแล้วไม่กลัว
มามา
เอาถือเองถือถือถือ
เอาจะเอาเอา
ไม่กลัวไม่ไม่ไม่กลัว
เอาสองทองให้แม่ก่อน
<laughs> แม่เข้าไปเก็บข้างในเข้าไป <laughs> แม่เขาเห็นนะ
อันนี้เอาให้อะไร
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ลองชิมเลยเหรอ
หวานมากอ่ะ
อันนี้นะ
อืม
คืออันต้นนี้เหรอ เออจริงด้วยหวาน
ขนอ่ะ ขอกินหน่อย ไม่
หมาเห่าเลยเว้ย เม็ดใหญ่ไปหน่อย
มันลูกใหญ่อ่ะ
อีกสองอาทิตย์มา เพราะว่าอีกสองอาทิตย์มันจะมันจะสุกแล้วมันจะหวาน ไม่มีมีใครกินไปแล้ว พอแล้วทุกคน มันดิบก็
ชิมดูลองชิม
เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวไปชิมรสไฟมันไม่สวย
แถมน้ำใสกันในรถอีก น่าด้วยแอปเปิ้ล
คนเยอะไม่อยากได้เหรอ ไม่พี่มันทำอะไรวะ
อยากกินแอปเปิ้ลอันนี้อ่ะ นี่นะคะทุกคนดูค่ะ หวานเฉยเลย มันดู กัดง่ายกว่าด้วย ไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
อืมเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวกับอันนี้ไง
มันกัดง่ายอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ กินได้ปะเนี่ย
ลูกอะไรก็ไม่รู้อย่าไปเก็บมั่วเดี๋ยวตาย
เอ๊ะ แม่ แม่ถือทำไมอ่ะ
ทุกคนกลับมาแล้ว ได้อย่างเยอะร้อนถอดเสื้อก่อนโอ้ยร้อนมากเลย เอามาโชว์พี่ๆเขาสรุป
ไป อ
เราจะลองีชิมอันเขียวๆสิมัน
อี
สีเขียวๆเนี่ยต้องเป็นพันธุ์หวานแน่ๆเลยเพราะว่ามันหวานดีอ่ะ เหรอ เหรอ อายุอันเนี้ยบ้า ทุกคน มีสองพัน เดี๋ยวจะชิมไอ้เขียวๆนี่ซิว่ามันจะ หวานเปล่าขนมันมันมันมีขนอ่ะ อืม
ใช่ใช่ไหม
หวานไม่สุกยังหวานเลย
รสชาติเหมือนกับแพรตอนไม่สุกมันเหมือนกับแพร
อ๋อ
แต่ไม่สุกรสชาติเหมือนกับแพร
มันก็คงจะเป็นพันธุ์ยก มายุไม่เอานี่ขึ้นเลยหรอ แอร์ออก มันกรอบมันยังไม่สุกถ้ามันสุกมันจะนิ่ม
มันกับอะไรที่เรากิน
อืม มันเหมือนพุทรา ฮะ
เหมือนกับแพร
แพรมันไม่กรอบนี่ลูก
กรอบ มันกินอ่ะอันดิบ
หมวกฉันร้อนก็ร้อน เหรอ ทุกคน <laughs> ไปขโมยไปขโมยแพร เอ้ยไม่ใช่แพร
ไอ้พริก
พี <laughs> ว่าขโมยกันไม่ได้เพราะมันขึ้น บนทางเท้าอ่ะทางเท้ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ในบ้านเขานะ
แต่มันก็บริเวณ
เอออยู่ทิ้งมัน
ตกใจหมดเลย
มันจะกินอะไรอยู่ทิ้งอ่ะ ขายของเสร็จไม่พากันกลับบ้านแล้วแต่แต่มาหาขโมยพริก
ก็ไม่หรอก
ไม่ต้องจิ้มพริกเลย น้ำหวาน
เอออืมอืม
ไม่ต้องล้างเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เนาะ อ๋อ เอาเอา รักษาให้ดีเท่าชีวิต
ไม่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 
มันไม่มีที่วางเร็วแม่จะขับรถ
ไม่ ไม่
คนสวย มาช่วยแม่ขายของขายดีดีวันไหนฟ้าใสมา นางกวักของแม่ได้เนี่ย เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับบ้าน อยากพักเหนื่อย ไหวแล้ว ไปค่ะ